คิดอยู่ ว่าต้องทนไว้ จะทุกข์จะทนเท่าไร ความรักจะพาหัวใจไป คิดเอง ว่าต้องทนไว้ แต่ยิ่งทุกข์ยิ่งทนเท่าไร ความรักที่มียิ่งหายไป จะโทษดิน จะโทษน้ำจะโทษเดือนและดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าว ที่เธอมาทำแล้วหนีไป ฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มี ก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยเป็นใคร ว่ามีใครที่เคยทำร้ายคนอย่างฉัน ทุกวัน จบจนวันนี้ ชีวิตที่เราต้องมี จากนี้ต้องทำตัวเช่นไร น้ำตา ที่ยังลิ้นไหล จากความรักที่มีทั้งใจ สุดท้ายเขานั้นหายไป จะโทษดิน จะโทษน้ำจะโทษเดือนและดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าว ที่เธอมาทำแล้วหนีไป ฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้ เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้ เรื่องราวที่มี ก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยเป็นใคร ว่ามีใครที่เคยทำร้ายคนอย่างฉัน จบกันสักที จบกันแค่นี้ ไม่มีใครมีแต่ฟ้า ที่มองมาเห็นน้ำตา จากนี้ไปโปรดเธอฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ บอกกันได้ไหม เหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้ เรื่องราวที่มี ก็ให้ลืมมันไป อย่าทำได้ไหม ว่ามีใครที่เคยทำร้าย ว่ามีใครที่เคยทำร้าย คนอย่างฉัน นะ นะนะ นะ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  นะ